สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการเปลี่ยนจากซิมเป็น eSIM กันค่ะทุกคนของเครือข่าย AIS นะคะสำหรับใครที่ใช้ AIS ก็สามารถทำตามคลิปนี้กันได้เลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนจากซิมนะคะเป็น eSIM ของ AIS กันแล้วนะคะพลอยเนี่ยอยากจะบอกถึงสิ่งที่เรานะคะจะต้องเตรียมก่อนที่เราจะเปลี่ยนกันก่อนค่ะ โดยสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะก็มีอยู่ สี่ อย่างด้วยกันค่ะทุกคน โดยอันแรกนะคะนั่นก็คือซิมค่ะทุกคนก็คือซิมปกตินะคะที่เราเนี่ยมีการใช้อยู่ในเครื่องนั่นเองค่ะ อันที่สองนะคะนั่นก็คือสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองค่ะทุกคนขอให้เป็นสัญญาณ Wi-Fi นะคะที่ค่อนข้างแรงสักนิดนึงนะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi นะคะในการเปลี่ยนนั่นเองค่ะ อันที่สามนะคะนั่นก็คือเลขบัตรประชาชนนั่นเองค่ะสำหรับใครที่จำได้นะคะก็สามารถกรอกได้เลย แต่ว่าสำหรับใครที่ยังจำไม่ได้นะคะก็สามารถหยิบบัตรประชาชนมาดูเลขบัตรประชาชนกันได้ค่ะ และอันที่ สี่ อันสุดท้ายนะคะ อย่าลืมที่จะอัพ iOS นะคะให้เป็น iOS ล่าสุดกันด้วยค่ะทุกคน โดยโทรศัพท์นะคะที่สามารถเปลี่ยนจากซิมธรรมดาเป็น eSIM ได้ค่ะทุกคนจะเป็นรุ่นตามนี้เลยนั่นเองค่ะ โดยสำหรับใครที่ใช้ iPhone นะคะจะเริ่มตั้งแต่ เอส อี นะคะรุ่น สอง ขึ้นไปค่ะทุกคนก็สามารถที่จะเปลี่ยนกันได้แล้วนั่นเองค่ะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนจากซิมธรรมดาให้เป็น eSIM กันแล้วนะคะ เราไปเริ่มดูวิธีนะคะในการเปลี่ยนของใครที่ใช้เครือข่าย AIS กันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนเรานะคะมาเริ่มดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ มาที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ตั้งค่าในมือถือของเรากันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่คำว่า cellular ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะมีคำว่าเปลี่ยนเป็น eSIM ค่ะทุกคนให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลยพอเรานะคะเข้ามาสู่ในหน้านี้นะคะสำหรับใครเนี่ยที่ในมือถือนะคะ อาจจะมีหลายเบอร์นะ ก็ให้เรานะคะกดเลือกเบอร์มือถือนะคะที่เราเนี่ยต้องการเปลี่ยนจากซิมธรรมดาให้เป็น eSIM ค่ะ หลังจากที่เรานะคะทำการเลือกเบอร์มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนจะมาเข้าสู่หน้านี้เลยนะคะ จะเป็นการสอบถามยืนยันค่ะทุกคนว่าเราเนี่ยต้องการเปลี่ยน eSIM เนี่ยด้วยเบอร์นี้ถูกต้องหรือไม่นะคะ เราเนี่ยก็กดที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เป็นเปลี่ยนแผนนะคะ บริการ cellular นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะทำการกดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ เขาก็จะถามว่าเบอร์นี้นะคะเราเนี่ยต้องการเปลี่ยนเป็น eSIM ใช่หรือไม่ค่ะ เรานะคะก็กดคำว่าเปลี่ยนเป็น eSIM ไปเลยได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรากดแล้วนะคะ ทุกคนนะอ่ะเขาก็จะสอบถามนะคะ ตั้งค่าแผน cellular ต่อนะคะ เราก็กดคำว่าดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะระบบนะคะก็จะพาเราเนี่ยไปสู่หน้าผู้ให้บริการของ AIS นั่นเองค่ะทุกคนก็จะมาเข้าสู่หน้านี้เลยนะคะเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยทำการระบุนะคะเป็นเลขบัตรประชาชนค่ะ หรือว่าใครเนี่ยจะใช้เป็นพาสปอร์ตนะคะก็ได้เช่นเดียวกันค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราก็กดติ๊กเลือกไปได้เลยนะคะ ก็คือพอจะเลือกเป็นบัตรประชาชนนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่เลขบัตรประชาชนของเราให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะกดถัดไปแล้วนะคะ ในหน้าถัดมาเนี่ยจะเป็นข้อตกลงนะคะ แล้วก็เงื่อนไขการให้บริการค่ะ ในหน้านี้นะคะเราเนี่ยก็ยอมรับแล้วก็กดถัดไปได้เลยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะยอมรับแล้วนะคะ ในหน้านี้เนี่ยเขาจะเป็นการให้เราเนี่ยตรวจ สอบนะคะแล้วก็ยืนยันรายการเปลี่ยนนะคะซิมการ์ดเป็น eSIM นะคะก็คือให้เราเช็คนะคะว่าเบอร์มือถือของเราถูกไหมนะคะเลขบัตรประชาชนของเราถูกต้องหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นกดยืนยันไปได้เลยค่ะพอเรานะคะทำการกดยืนยันเรียบร้อยนะคะเขาก็จะเขียนไว้แล้วนะคะว่าเราเนี่ยได้เปลี่ยนนะคะจากซิมการ์ดเป็น eSIM เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะเรานะคะก็สามารถกดปิดได้เลยนะคะทุกคนนะหลังจากนั้นนะคะก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันค่ะทุกคนแต่ว่าจริงๆนะคะแค่ทำตามที่พลอยบอกเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนจากซิมธรรมดาเป็น eSIM ได้แล้วค่ะหลังจากที่เรานะคะใช้บริการได้ตามปกตินะคะก็สามารถถอดซิมในมือถือของเราเนี่ยออกได้เลยนะคะเนื่องจากว่าตัว eSIM เนี่ยก็จะถูกฝังลงไปในเครื่องมือถือของเรานั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดนะคะของวิธีการเปลี่ยนจากซิมธรรมดาเป็น eSIM นะคะของเครือข่าย AIS นั่นเองค่ะสำหรับใครที่ใช้ AIS อยู่นะคะก็สามารถทำตามกันได้เลยนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย